สำหรับความแตกต่างนะครับระหว่าง Kinvara 14 กับ Kinvara Pro นะครับนั่นก็คือเรื่องของความสูงของโฟมแน่นอนครับเพื่อนๆครับเพราะว่าคู่นี้Kinvara Pro เนี่ยนะครับสูงเนี่ยส้นเท้าสูง 42 หน้าเท้าสูง 34 นะครับส่วนของ Kinvara 14 เนี่ยนะครับพื้นบางกว่าเยอะเลย สูงที่ 31 มิลนะครับส้นเท้าแล้วก็หน้าเท้าสูงที่ 27 มิล ต่างกันเยอะนะ 42 กับ 31 นี่ต่างกันเกือบ 11 มิลเลยนะครับ แล้วก็ตัว drop เนี่ย Kinvara Pro จะอยู่ที่ 8 แต่ของ Kinvara 14 อยู่ที่ 4 นะครับ drop อยู่ที่ 4 ทีนี้วัสดุทุกอย่างต่างกันหมดเลยครับ Kinvara 14 เนี่ย ก็ใช้ Power Run นะครับ แล้วก็มีแผ่นรอง insole ข้างในเป็น Power Run Plus ส่วน Kinvara Pro เนี่ย โอ้โห ผสมหลายอย่าง Power Run เป็นพื้นล่างสุด รองลงมามีคาร์บอน 3 ใน 4 นะครับ ซ้อนอยู่แล้วก็ต่อด้วย Power Run PB อีกชั้นหนึ่ง ปิดท้ายชั้นบนสุดนุ่มติดเท้าเลยคือ insole ที่เป็น Power Run Plus ต่างกันเยอะนะครับ ต่างกันเยอะว่าโฟมหนาก็ต่างกันตั้งเกือบ 11 มิลนะ ใช่ไหมทีนี้ feeling บ้างเป็นยังไงบ้าง feeling ก็ชัดเจนครับ เพราะคู่หนึ่งเนี่ยเป็นรองเท้าแบบสไตล์แบบพื้นบาง minimal design นะครับลิ้นรองเท้าก็บางทุกอย่างบางหมดเลยทำน้ำหนักให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ชัดเจนว่าเบา แล้วก็ตอบสนองน้อย นุ่มนิด ๆ จาก insole ที่อยู่ข้างใน นะ คู่นี้ใครอยากได้รองเท้ามินิมอลอ่ะไม่ต้องอะไรเยอะนะครับเน้นเบาๆ เอาไว้ซ้อม speed work เน้นการใช้กล้ามเนื้อหลาย ๆ มัดให้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ Kinvara 14 ส่วนใครที่อยากได้รองเท้าพื้นหนาวิ่งแล้วกลิ้งสนุกสนุกสบายๆ save พลังงานได้เหมาะซ้อมทุกวันวิ่งระยะยาวได้แบบนี้ก็ Kinvara Pro นี่คือความแตกต่างระหว่าง 2 ตัว 2 ตระกูล Kinvara นะครับ ระหว่าง 14 กับ Pro ครับ อีกนิดนึง เสริมนิดนึง ราคาที่ต่างกันด้วยนะครับ ราคาของ Kinvara 14 จะอยู่ที่ 4,290 นะครับ ส่วนของ Kinvara Pro อยู่ที่ 6,990 ต่างกัน 2,700 บาทนะครับ ก็ สิ่งที่ได้มาก็พวกเทคโนโลยีโฟมอีกชั้นหนึ่งคาร์บอนที่ใส่เข้าไปดีไซน์อะไรพวกนี้นะครับอ่ะ นี่แหละครับ จุดต่างเพื่อนๆคนไหนใส่ Kinvara 14 อยากจะไปใส่ Kinvara Pro ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครใส่ Kinvara Pro อยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ